สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดบีด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงเลขและอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงหุ้นรอบดึกให้นะคะ เดี๋ยวจะลงให้เลย ค่ะลาวสตังวันนี้นะคะ VIP นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 8 ลูด 3 นะคะ ตัวเจาะของแอดบีก็จะเป็น 36 35 แล้วก็ 84 นะคะ ตัววินเหล่านี้เราจะให้ทุกคนจับมัดกับตัวเด่นนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ก็จะมี 4 5 6 นะคะ เลข 3 ตัวรูดอย่างเดียวก็คือ 3 นะคะ บนล่าง ค่ะดาวโจนส์วันนี้เราก็จะให้ทุกคนรูด0นะคะ เอ้ย วิ่ง0รูด1นะคะ ตัวเจาะจะให้เป็น 2 4 1 3 แล้วก็ 0 2 นะคะ ตัววิน 2 3 4 ตัววินนี้เราจะให้ทุกคนนะคะ จับมัดกันให้หมดเลย จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ค่ะ ต่อมาก็เป็นดาวโจนส์ปกตินะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 7 นะคะ ลูด 8 นะคะ แล้วก็ตัวเจาะของเราจะเป็น 81 80 79 นะคะ ตัววินนี้จะเป็น 901 นะคะ จับมัด 7 กับ 8 ให้หมดเลย เราจะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ก็ค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ และกดแชร์ให้แอดบีด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการลงเลขนะคะ แล้วที่ผ่านมาที่ไม่ได้ลงก็ขอโทษด้วยทีนะคะ ก็เนื่องจากเราติดคนที่บ้านติดโควิด ต้องคอยส่งข้าวส่งน้ำให้นะคะ ก็ให้ทุกคนเฮงๆนะคะ ค่ำคืนนี้ค่ะ